ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ อธิบดีกรมที่ดินลากอนุทินติดคุกด้วย อดีตรัฐมนตรีและสวฟันธงตรงกัน ทักษิณเรียก สองหมื่น ล้าน ก็ไม่มีศาลใดจ่าย จากกรณีที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยาหลังคำสั่งเพิกถอนที่ดินอัลไพน์ซึ่งก็กำลังค่ะเป็นที่ถกเถียงกันว่าใครจะต้องเป็นคนจ่ายเงิน และก็ใครบ้างที่จะได้รับเงินดังกล่าว ขณะที่ก็มีเสียงคัดค้านการนำเงินภาษีประชาชนไปจ่ายพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตทางกฎหมายอาจจะมีความผิดด้วย โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานายพรพจน์ เพ็ญพาส อธิบดีกรมที่ดินได้มีการกล่าวถึงขั้นตอนการดำเนินการกรณีที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์หลังจากที่นายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นเพิกถอนให้กลับคืนแก่นางเนื่อมชำนาญชาติศักดาเจ้าของมรดกมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในฐานะผู้จัดการมรดกที่ก็มีการมอบให้กับวัดธรรมิการามวรวิหาร เมื่อถามว่าผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายชดเชยได้หรือไม่ นายพรพจน์ระบุว่าหากมีการฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยซึ่งตามราคาประเมินสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท จะนำงบส่วนไหนมาจ่ายค่าชดเชยโดยตามหลักการอาจจะมีการขอในแผนงานงบประจำปี แต่ถึงอย่างไรขณะนี้ยังไม่สามารถตอบชัดเจนได้ นั่นเองค่ะที่ทำให้ในวันเดียวกัน วันที่ ยี่สิบ มกราคม นายถาวรเสนเนียม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและอัยการ ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ระบุว่า ถ้ากรมที่ดินรับโอนที่ดินไม่ถูกต้องก็จะต้องมีการจ่ายค่าเสียหายว่าในครั้งที่นายเสนาะเทียนทอง พร้อมด้วยกับพวกกระทำการเอาที่ดินของวัด มีวัตถุประสงค์ทำนิติกรรมที่ผิดต่อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชน เช่นนั้นจึงทำให้นิติกรรมครั้งนั้นเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นายทักษิณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหาย วัดต่างหากที่จะต้องเรียกค่าเสียหายเพราะนายทักษิณนำพื้นที่ไปแสวงหาผลประโยชน์ และเรียกว่าลาภมิควรได้ ฉะนั้นอย่าข่มขู่คุกคาม จะบอกว่าไม่มีใครกลัวแล้ว ชีวิตของนายทักษิณไปสารภาพไว้ตลอดอย่างน้อย สี่ถึงห้า คดี ที่ถูกศาลพิพากษาให้จำคุก และคดีนี้ก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายคดี นายทักษิณบอกเสียหายก็ต้องไปพิสูจน์อีกหลายคดี ว่าเรื่องนี้คุณเสียหายอันเกิดจากการกระทำของกรมที่ดินหรือไม่ หากเจ้าหน้าที่ของรัฐไปทุจริตร่วมด้วยถือว่าเป็นความรับผิดชอบในทางส่วนตัวของเจ้าหน้าที่รัฐรายนั้นต่างหากทางนี้ค่ะนายถาวรกล่าวอีกว่าที่ดินตกเป็นของวัดโดยอัตโนมัติคนที่ไปเปลี่ยนทะเบียนมีเจตนาทุจริตการทำนิติกรรมเป็นโมฆะขัดต่อหลักกฎหมายและศีลธรรมอันดีต่อให้นายทักษิณไปร้องแรกแหกกระเชอให้ตายเรียกหมื่นล้านสองหมื่นล้านก็ได้แต่ต้องไปพิสูจน์ในศาลไม่มีศาลใดสั่งจ่ายให้คุณหรอกแค่นี้ยังไม่เพียงพออีกหรือยังจะข่มขู่เอากับรัฐไทยเมื่อถามว่าทางกรมที่ดินประเมินว่าจะต้องมีการจ่ายค่าชดเชยความเสียหายประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทนายถาวรกล่าวว่าถ้าอธิบดีคนใดจ่ายก็ติดคุกเพราะอยู่ๆไม่มีอำนาจจ่ายได้อย่างไรเพราะเหตุว่าเป็นการดำเนินการที่ผิดกฎหมายถ้าเอาเงินหลวงไปจ่ายก็ติดคุกเองเข้าตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ ถ้าจะเล่นบทมวยล้มต้มคนดูเขาเรียกร้องมาแล้วเจ้าหน้าที่รัฐนำเงินไปจ่ายถามว่าเอาเงินจากที่ใดถ้าตั้งงบประมาณแผ่นดินไปจ่ายเรื่องนี้ก็ติดคุกกันทั้งสภาถ้าผ่านกฎหมายและงบประมาณนอกจากนี้นายถาวรค่ะยังบอกด้วยว่านายทักษิณเรียกร้องกรมที่ดินต้องปฏิเสธต้องดูก่อนว่าการกระทำนั้นผิดกฎหมายหรือไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือไม่และขัดต่อศีลธรรมอันดีหรือไม่เมื่อเรื่องนี้เป็นโมฆะจะเรียกร้องอะไรมันคือความสูญเปล่าที่สำคัญสมคบกันเอาที่ดินหลวงอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Critics จึงมีการตรวจสอบถึงข้อกฎหมายตามที่นายถาวรระบุก็พบว่ามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้มีการบัญญัติไว้ว่าการใดมีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายเป็นการพ้นวิสัยหรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนการนั้นเป็นโมฆะล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าคิดจริงหรือแซงโง่ข้าราชการคิดประจบนายจะเอาภาษีประชาชนชดเชยนักโกงเมืองสนามกอล์ฟอัลไพน์หุบที่ธรณีสงฆ์ค่าโคตรโง่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านจ่ายเจอคุก
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ